นิ่ง
โอ้โหซื้อของซื้อของ
เลือดเหลือหนึ่งไงเลือดไปเหลือหนึ่งไงประเด็น
ไอไลท์ไอไลท์ไอไลท์ซื้อของมาก
โอ้ ย
เล่นไงว่าเกมเนี้ยเล่นไม่เป็นอ่ะ
เออ ปาระเบิดมามองผิด
โอ้โหสเต็ง38,000เฮีย
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ไม่ไหวละ ต้องเปิดละ
<laughs> ไอ้กินไม่ไหวแล้ว
อะไรอ่ะเอากูขึ้นมาเลยเด็
ไหนไหนไหนมามามา
อุ้ยระเบิด
โอ้
I love
I love her I love
I love her เอ้า I love
กูชอบซาวนี้มากเลย
<laughs>
โอ้ยไม่ยอมผมชุบเลยเหรอ
โอ้ย แต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเดย์
เฮ้ย 14 แล้วนี่ไง
วันนี้สอบผมเป็นจังวะ
14 แล้ว14 แล้ว
เติมหลังให้หน่อยเติมหลังให้หน่อย
let's go let's go เติมหลังเท่าไหร่เติมหลังเท่าไหร่
เติมหลังเติมหลังเติมหลัง
โอ้ยเติมหลังเท่าไหร่โอ้ย
เธอค่ะ
เติมหลังเท่าไหร่เติมหลังเท่าไหร่
พอ20พอไม่เป็นไรมากกว่าแล้ว
In the beginning โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยโทษเพื่อนรถมันแรง
โอ้ย F1 มาเนี่ย
แรงพุ่งพุ่งไปกูแตกอะ
อุ้ยใต้ดิน
เดี๋ยวดูกัน
In the beginning
นี่คือเสียงเพื่อนเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อะไรผมไม่เห็นเจออะไรเลย
วิวาสวัสดีครับ แล้วตั้งใจเล่นดีกว่า อ่านักศึกษา14นะ
ว้ายทำไมมีหัวไม่มีใครบอก
ไหนหัว
อยู่ข้างล่างไปจัดการมาดิ
จะเปิดไลน์แล้วมึง
เวงกูเอง ไม่ได้จะไม่บอกนะแต่
ไป
มานี่ดิ
ฟันมันฟันมัน
ตลกเหรอ
เออ
อืม
เออ
ใจ ตัวเอง
ต้องเป็นกูนี่แหละที่โดน
อืม อืม
ฟาดมัน
ระดับไหนแล้วระดับไหนแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิวะไม่อยากพูดเลยว่าตรงนี้มีดาบแหละ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เขียนเข้าไปเขียนเข้าไป
ถอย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 เอาดาบเอ็กคาลิเบอร์
เออดาบเอ็กคาลิเบอร์ไปด้วย
ได้ไหมมันได้ไหม
รวย ได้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 โอ้ย โอ้ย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  เกือบละเกือบคิด
ตื้อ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 
เออหวัดดีตั้ม กัง ลิงกังกูลีกูลีกูลีวาชาลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกูลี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 วาชาลิงกังกู ลิงกังกู
ไรสัก
เอ้ย ปะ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 
ตาย
โอเว่นตายได้ไง
บิวขอเลือดหน่อยดิบิวขอเลือด บิวบิวบิว
เอามาให้สองจึกอะ
ขอสองจึกขอสองจึก
เออ
ใคร
เย้ยช่องแชทด่ากูแล้วนะกูทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิดไอ้กิด
เก็บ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 หน่อยเก็บหน่อย
ให้ตายเถอะขอร้องเลยนะ
มือระเบิดไม่ดี รู้สึก BDF ดีขึ้นมาเนี่ยตายบ่อยกับระเบิด
เดี๋ยวนะหาของแป๊บนะเราเอารถเล็กไปก่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ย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  เฮ้ยใครโดนอะไร
ไหม
เอามาเอามาเอามา
โอ้ไม้มีไม้ของเว้นเหรอ
โดนไม้ตีหัวตะกี้เสียดายดิ
อะไรอ่ะ
อาวุธ
เกมมันมี FC จากอเมริกาด้วยมึงไหนมึง speak Chinese คุยกับเขาหน่อยดิ
ฮะ Speak Chinese คุยกับคนอเมริกา What เพื่อนช่วยแบกหน่อยจะแตก
อะไรใครแตก
ช่วยไปช่วยแบกหน่อย
อ๋อ
เออ
โอ้บิวก็ทะลึ่งเกิน
แจกันจะแตก ใครมันมานั่งทำงานตรงนี้เนี่ยมันเห็นอะไรเนี่ยอุ้ยก็วิวดีอยู่นะแบบ เอ้ยก็ได้อยู่นะ เป็นไอเดียการสร้างห้องทำงานที่
โอเค
อย่าชนเสาก็พอ
กู รีกูรีกูรีกูรี ด่าน100ง่ายกว่าดีมาเถอะด่าน100มาเถอะ
โอ้ยจะกันเสียงแบบปงเปงปงเปงมากเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย
ขยับ
เฮ้ย
โศกนาฏกรรม รับเพื่อนไว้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 
รับแล้ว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 
อันนี้
กูจะปล่อยนะ
คืออะไรจากวังสนาม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อย 3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตามอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
เฮ้ย อย่า ตามอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
เออ ไอพี่อย่าดิ้นโอ้ยโอ้ย โอ้ย
พี่ที่มึงไม่ได้ลง
ดูดูดูเธอทำเฮ้ยทำไมตั้มตายอีกแล้วเนี่ย
ดูเธอทำ
ทำไมตั้มตายอีกแล้ว
ไอ้ตั้มมันตายทุกรอบเลยไหมเนี่ย ไอ้ตั้มมันตายทุกรอบเลยมันรีบตายไปอะไร
จริง
TikTok ปะ
จริงไปเปิดเพลงไงไปเปลี่ยนเพลง
ตั้มเรคคอร์ดนะครับทุกคนไปติดตามตั้มเรคคอร์ดกันได้นะครับ
ครับ
เออ
กูตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
มึงยังไม่รู้ตัวเองเหรอ
ยัง
ยังไม่
เนี่ย
อยู่เหรอ
รู้ตัวเหรอ
ดูเหมือนมีของใหญ่ฮะ
I love I love her
ไอ้มันตะโกนอะไรอ่ะ
I love
อุ้ยเชี่ย
I love I love
หมดแล้วอันนี้ทีมสุดท้าย
มึงรอข้างล่างได้ไหม มึงรอข้างล่างได้ไหมกูจะโยนลงไป
I love
เอาละทุกคนพร้อมมาทุกคน
พร้อมครับ
เออ
รับนะ
ได้เลย
3 2 1
หนึ่ง
ท่าคนน่ารักเลย
เฮ้ยไอ้เคเกือบโดนพื้นแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย
What
เข้ารถเข้ารถเข้ารถเข้าได้ปะเนี่ย
ฉันสอนไปดูแล้วนะ
หมุนไหม
ห้องนี้อีกแล้วเหรอ
ไปขายแล้วไปด่าน15ปะ
ได้เลยเราขายแล้วไปด่าน15กันดีกว่าปะ
เลสโก
เอารถเล็กไว้นี่แหละทิ้งไปทิ้งลงน้ำไป
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ
แล้วหย่อนเอา
เอ้า
แล้ว
กิดปล่อยกิดปล่อยปล่อย
หย่อนลงน้ำจริง
อ้าว
เลยหย่อน
ตกเหรอ
Let me know
มอนต้องกลัวเราไม่ใช่เรากลัวมันจริงตอนนี้เราโหดมาก
Let me know
แล้วหย่อนลงน้ำจริงไง
ไม่ได้ปะ
นี่ไงมันมีคนบอกไงมันเลยลงไปเอง
<laughs> แล้วเราไปจริง
เพื่อน
เออกูแบบกูกำลังดึงขึ้นแล้วอ้าวพี่ลงไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตะกี้คนเหรอตะกี้เสียงใคร
เฮ้ยลุงไส้กรอก
มีอีกมั้ง
โอ้ยเยอะมาก
โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยมันเห็น โอ้เจ็บปัก
เหมือนกูจะมาผิดทางด้วยเพื่อน ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
อะไร
อะไร
เรารอดแล้วเพื่อนเรารอดแล้ว
รอดแล้ว โอ้ยเหลือใครบ้างเนี่ย
เดี๋ยวกูเอากับดักระเบิดไปก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เลยได้ใช้เลยเนี่ย ทำไมระเบิดกิ้งกันวะ ไม่แล้วระเบิด
มาเลยมาเลย
จะตั้งเสร็จกี่โมงอ๋อเสร็จแล้ว นี่เลยวางดักจุดเกิด
บิว
ว่าไง
วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้วางระเบิดไว้ตรงนี้
โอเค
โอเคโอเค
I love มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วสักตัวมา ไม่มีมอนมาเลย
ขายคนหนึ่ง ขายสักคนหนึ่ง
เฮ้ยตรงนู้นมีคนตายไปเอาศพมาก่อนได้ปะ
ไหน ค่อยเดินนะค่อยเดินระวังระเบิดตัวเองนะ
ได้เลย
เวงเวงบิว อุ้ยวิน
ไปลุย
ไม่พาหัวเข้ามาด้วยอ่ะ
บอกใครอ่ะ อีเหี้ย
ตามที่ไหน
นี่อยู่ในพุ่มนี้นี่
ตามไหนตามไหน
นี่นี่นี่ นี่อ้าวไหนอ่ะไปแล้วเอาสัตว์
ไปไหน
มึงมันมาแล้ว
กิดหายบ่อยกิดหาย ไม่ได้ดิ
กิด
ไอ้ตั้มยังอยู่ด้วยเหรอไอ้เชี่ย มวยกิดหาย สวยกิดหายไอ้กิดอยู่ไหน ไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นมีใครเลยอะ
เร็วบิว
เก็บแล้วเก็บ โอ้ เก็บกูไปด้วย กินอ่ะ
ไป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 
อ๋อนี่ไงกินอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไปโกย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 
1 2 3 4 5เอ๊ะหายไปไหนคนหนึ่งวะ
บิวบิว
ไอ้นัทไงไอ้นัทอะ
อ๋อคือเรา
วันนัดอ่ะ
สเปซไกล
นัด นัดหาย
กู้
กูไม่เหงาแล
YouTube เหรอ้
ว
กลับมาแล้ว
ยินดีด้วยนะต่อง
ใช่มันแทงเท่าไหร่ครับแบบว่าโดนแฮก
กูไม่เหงาแล้ว กูโดดเดี่ยวมาก
stamina เยอะอย่างดีเลย
ขอเลือดหน่อยแล้วกันนะกูโดนบ่อยเหลือเกิน
เอา stamina ไปโอ้